มาเร็ว บ่ต้องไปรอละป้าป๋าแน่ เข้าออก เข้าออก แม่รำคาญละ บ่ได้หลับดีละแม่ เดี๋ยวมันก็มา มาเร็ว มันนั่งเคียงอยู่ลูก เดี๋ยวมันก็มา เร็ว ขึ้นมา ขึ้นมาหาแม่เลยมา มา เข้าใจไหม มา อึ๊บ อึ๊บแล้วลูก อึ๊บ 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 คนเก่งเร็ว จับอัพ เอาทำไมล่ะลูก ขึ้นลง ขึ้นลงน่ะ เบียร์มึงเหลือเกิน อีหมู อ่ะ เร็ว ขึ้นมา Good boy มาแม่เรามา เออ ได้หลับดีอะแม่ อีหมูเหย สองตั๋ว ใจ๋จดใจ๋จ่อรอป้าป๋าเหรอ มันยังไม่มาเหรอลูก มันหลับนอนกั๋นเลย มันเดือดร้อนแม่เนี่ย แม่จะหลับจะนอน เพราะตั๋วนี้แต่ ตั๋วนี้กำนอน แอนใส่กำนอน เดี๋ยวป้าป๋ามาลูก มันเป็นยังไงล่ะเนี่ย ฮะ มัน 4 ทุ่มเกิ่งอยู่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มอยู่ลูกเหย What now? What you want? Why you naughty today? Mom want to sleep. I have to working tomorrow. เอามัน เนี่ย หยามือนี่ เนี่ย ทำไมมือเนี่ย เดี๋ยวแม่ตี๋หมูก่อน ไปรอป้อแล้วป้อมาแล้วจะให้แม่ยังจะได้ <laughs> ป๊าป๊ายังไม่มาลูก ป๊าป๊านั่งเครื่องอยู่ เดี๋ยวมันก็มาละ โอเคไหม Can you go sleep? หมูมาทับหน้าอกแม่นี่ แม่จะหลับลูก What's wrong? What you want? You understand what I talking? You understand what I talking? Huh? You know what mom say? You understand what mom say? ทำไมไม่หลับไม่นอนล่ะลูก มันเป็นยังไงล่ะวันเนี้ย แต่ว่ายังหลับ เดี๋ยวป้อก็มาละ ป๊าป๊า come tonight. เครื่องดีเลย์ นั่งเครื่องอยู่ลูก เดี๋ยวมันก็มาละ โอเคไหม Can หมู go sleep? โอเค Why หมู What you want? How you feel? You feel something wrong? มันฮู้นะ ป้อมันจะมา You know. ป๊าป๊า come soon ลูก โอเคไหม แม่ป๊าป๊า เดี๋ยวป๊าป๊ามา โอเค You understand? โอเค โอเค ก็แต่อีหมาตัวนี้ก็จ้องอยู่ จ้องอยู่ประตู๋ แอนจัน What now? มึงเข้าใจหรือเปล่าน่ะ ยูเข้าใจไหม แม่พูดว่าอย่างนี้เข้าใจป่ะ ฮะหมู นอนลง นอนลง บอกมัน แล้วแม่จะหลับจะแดหมู บอกมัน นอนแซนแบน นอนขาสมศรีเนี่ย ตั๋วน้อยๆ ยังแค่นตั๋วใหญ่เหีย มัน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วหมู แม่จะนอน โอเคไหม Can mom go sleep? What's wrong now? มันหลับมันนอนเหรอ มันฮู้นะ ป้อมันจะมา ใช่ไหมลูก เดี๋ยวมันก็มาละ Can you go sleep? Come, come your bed มา นอนข้างแม่มา มา Naughty, a naughty boy, a naughty boy, naughty boy, a naughty boy, a naughty boy. <laughs> นอนเต็งขาแม่อยู่เนี่ย อะ หน้าหมา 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 ติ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  ติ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  นี่แหละ บางคนถามสมศรีว่าเหงา ว่าไม่เหงาหรอกค่ะ ถ้ามีหมามันก็เหงา มันจะไปเหงาหยัง เพราะมันกวนใจ๋จะต๋าย จะหลับก็บ่ได้หลับนี่ นี่ ใช่ไหมลูก แม่จะหลับก็บ่ได้หลับนี่ พอมานอนกวนใจ๋ใส่นี่ <laughs> ฮัลโหล แอนสัน อีหมาตั๋วนี้กำลังเฝ้าจ้องประตู๋มันเนี่ย จ้องประตู๋ ฟังเสียง ป้อจะมาเวลาไหน ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ติติ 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 หน้าหมา เต็งขาแม่อยู่นี่ อะ เต็งหน้าต๊องแม่นี่ เปลี่ยนจากไปเข้าประตู๋ก็มาหาสมศรี หน้าหมา ไม่เหงาหรอกครับ เพราะมีหมาสองตั๋วนี่มันก็บ่เหงานะปอ มันกวนจะต๋าย จะหลับก็บ่ได้หลับปอนี่ มานอนมาลูกไป ไปนอนไป มันไปแม่มันไป เราไปมาแล้ว เราจะไปไหนอีก ไม่ไป You go sleep your bed. เอา come sleep next to หมอเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มานอนเร็ว มานอนตี้นอนตั๋วเนี่ย โอ๊ย ไปมะ เริ่มได้หลับคืนเนี่ย จะเป๋นอย่างเงี้ยทั้งคืน <laughs> มาเร็วมา บ่ใจ้ปอกลับมาหื้อมา มาเร็ว น่าสงสารแต่ว่า <laughs> วิ่งเข้าวิ่งออก วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่เนี่ย บ่ได้หลับได้นอนนะแม่ จ๋ำลูกจ๋ำ อันนี้ก็ขึ้นได้แหม อุ้มขึ้นแหม มา มาเร็วลูกมา ขึ้นได้มาตั๋วเนี่ย เวรกรรมกูเจ๊ มาเร็ว หมูมา ไอ้หมู หมู